ดูดิ กินด้วยมาโลเลย
รู้แล้วโลนึงนี่แหละ จะดูคอแน่นๆ
กินได้ครับไร้โควิด มีตลาดสดที่ เมืองนนท์ตลาดอะไรนะ
อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรนะคะ สิริมงคล สิริมงคล
ตลาดสิริมงคลนะครับ มากันได้
อืมก็มา
กุ้งน่ากิน
ไม่จำอะไรทั้งนั้นนอกจากเธอ
ซื้อไปทำกุ้งเผานะครับ
อย่างเดียวเท่านั้น ช่องว่างของสมอง
สัก
มันยังคงเฝ้าฝันถึงแต่หน้าเธอ
ยี่สิบหัวนะครับ ก็ รากผักชีนะฮะ
เธอรักเพียงแต่เธอ
พริกขี้หนูสวนนะครับ
แต่เธอคงไม่เข้าใจไอ้ฉันก็เพ้อไปตามเรื่องราว
ต้องระวังนิดนึงนะครับอย่าไป เกเรเขานะครับไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาสวนเอานะครับ
อยากหลับตาฝันถึงเธออยู่อย่างนี้
ห้ามนักเลง <laughs> กำหนึ่งแล้วกันเนี่ยจากประมาณนี้
แต่เป็นการฝันไปคนเดียว
ถ้าชั่งก็สองร้อยกรัมไหม สองขีดได้ไหม
ได้พบภาพเธอที่ฉัน
เอาไปกำมือแล้วกัน แล้วก็ มะนาวนะครับมะนาว
ไม่คุ้นเคย เธอยังอยู่ในเงาของความฝัน
เอาน้ำมันนะครับ น้ำมันสัก ร้อยกรัม
เปิดหน้าจอมือถือ ไม่น่าเธออยู่ในนั้น
พร้อมแล้วนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เธอทำให้โลกของฉันนั้นสวยงาม
สุด เมืองกาญนะครับมีพริก
แต่เธอคงไม่รู้ตัว
พริก กระเทียม แล้วก็
มองเล็กๆของฉัน
รากผักชีนะครับ
ไม่จดไม่จำอะไรทั้งนั้นนอกจากเธอ
แล้วก็มี น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ อ่าผมเอาสัก
เพ้อหาเพียงแต่เธอ
หนึ่ง เอาสัก
เธอทำในคืนเหน็บหนา
ห้าสิบกรัมนะครับ
ว
ไม่ให้หวานมากแล้วก็
อยู่ได้เสมอได้คิดถึงเธอ
น้ำปลา ประมาณหนึ่งร้อยกรัม
รวมทั้งใบบัวสวยงา
น้ำมะนาวร้อยห้าสิบกรัม
ม แต่เธอไม่เข้าใจไอ้ฉันก็เพ้อไปตามเรื่องราว
เกลือนี้เอาแค่ยี่สิบกรัมก็พอครับ ตัดรสนิดหนึ่งพอ เดี๋ยวเรามาตำก่อนแล้วค่อยไปปั่น
อยากหลับตาฝันถึงเธออยู่อย่างนี้
นะครับพอดีชอบตำอยากให้มันเข้า
และเป็นการฝันไปคนเดียว
เนื้อเยอะๆนิดหน่อย โอเค
ได้พบภาพเธอที่ฉัน
เริ่มตำเริ่มต้นกันแล้วกัน เดี๋ยวปั่นอีกร่อบหนึ่ง
ไม คุ้นเคยเธอยังอยู่ในเงาของความฝัน
น้ำลายไหล
เปิดหน้าจอมือถือ โลกของฉันนั้น ที่ฉัน ของความฝัน
อืม หอมมาก
เปิดหน้า
รสชาติจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวลอง
จอมือถือ มีหน้าเธออยู่ในนั้น
ต้องให้
เธอทำให้โลกของฉันนั้นสวยงา
ทีมงานชิม ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญชิมนะครับ
มแต่เธอคงไม่รู้ตัว
แต่ กลิ่นนี่ชนะเลิศแล้วนะฮะ